กฎของเดเซอร์กลางปี เวลาที่พระเจ้าแห่งการสรรสร้างตอบรับกับความปรารถนาอันแรงกล้าของใครบางคน พลังนั้นก็จะสามารถถูกใช้งานได้ ก็เรียกว่าเป็นอีกตอนที่จบกันได้ดุเดือดเลยทีเดียว ส่วนตัวผมก็ค่อนข้างชอบนะครับ เพราะว่าตอนแรกนึกว่าจะแยกบทของเควะกับมิจินากะเป็นคนละส่วนกันซะอีก แต่เอามาเดินเรื่องร่วมกันแบบนี้ โดยมีสาระเป็นจุดศูนย์กลาง ก็ดูน่าสนใจดีนะครับ ตัวละครเด่นในตอนนี้ก็แน่นอนว่าคือเควะที่ได้กลับเข้ามาร่วมเล่นเกมอีกครั้ง ถึงแม้ว่าจะไม่มีรางวัลก็ตาม แต่สุดท้ายก็เหมือนโชคชะตาเล่นตลก เพราะพี่สาวของเขา สาระถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นจามาโตะโดยไดจิ ซึ่งเธอก็ได้กลายเป็นจามาโตะระยะที่สอง ที่ในเรื่องบอกกันว่าไม่สามารถกลับไปเป็นมนุษย์ได้อีก และเธอก็ถูกจัดการโดยบัฟฟา และก็หายลงไปในพื้นดิน เรียกว่าก็จบตอนกันได้ dark แบบผิดคาดกันเลยนะครับ แต่การที่สาระหายลงไปในพื้นดิน ผมว่าก็น่าสนใจ เพราะไม่ได้เป็นแบบร่างกายแหลกสลาย เหมือนเวลาตัวละครอื่นๆตาย คือยังไงผมก็คิดว่าซาระก็รอดอยู่แล้วละแต่จะกลับมาตอนไหนเท่านั้นเอง ซึ่งก็ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้เห็นเธอกลับมาเร็วกว่าที่คิดก็เป็นได้ และตัวนักแสดงเองก็ยังไม่มีภาพการรับดอกไม้จบการถ่ายทำกันด้วย ก็แปลว่าเธอก็น่าจะยังมีบทบาทกันอีกแน่นอน ส่วนร่างใหม่ที่มาให้เราเห็นกันแบบน้ำจิ้มในตอนนี้ กับไทคูนในรูปแบบสีดำที่พอได้เห็นรูปแบบเต็มตัวแล้ว ก็ต้องบอกกันว่าดุดันแบบสุดๆ ในส่วนของบัคเคิลก็ออกมาตามภาพหลุดกันเป๊ะๆ ส่วนชื่ออย่างเป็นทางการก็ยังคงไม่ได้มีการเผยออกมา แต่จากชื่อของตอนหน้าที่ใช้ชื่อว่าโชกุนสีดำทมิฬก็ทำให้พอคาดเดาได้ว่าอย่างน้อยไอเทมที่เควะใช้ก็น่าจะมีชื่อว่าโชกุนเลสบัคเคิลนะครับ แต่ชื่อร่างผมก็คิดว่าเดี๋ยวก็น่าจะมีการเล่นคำเหมือนกับร่างกีสนายกันแน่ๆ พูดถึงที่มากันบ้าง อันนี้ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นตรงกันว่าร่างใหม่ของไทคูนก็น่าจะเกิดจากซึมุริ เพราะตอนที่เธอดูหน้าจอก็มีเสียงระฆังดังขึ้นมา และจากกฎของเกมในช่วงท้ายกันอีกด้วย ซึ่งเควะในตอนนั้นก็น่าจะต้องการพลังในการแก้แค้นอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วถามว่าเควะจะไปทาง dark กันเลยไหม ก็แน่นอนว่าเรื่องราวชงมาให้ไปทาง dark กันเต็มๆ ผมก็ลองคาดเดาทิศทางของเนื้อเรื่องจากตัวอย่างที่ออกมา คู่ต่อสู้ของร่างฟอร์มใหม่ของไทคูนก็คือบัฟฟา ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าทำไมทั้งคู่ต้องมาต่อสู้กันด้วยล่ะ ที่ผมคาดเดาก็คือบัฟฟาน่าจะตัดสินใจ จัดการกับมนุษย์ที่ติดเชื้อของจามาโตะประมาณว่ากลับร่างมนุษย์ไม่ได้แล้วก็ให้ตายไปซะเลยแล้วก็แบกรับความผิดบาปเอาไว้คนเดียวที่นี้เควะก็อาจจะเข้ามาห้ามเอาไว้เพราะว่าเขาต้องการจะช่วยผู้คนเหล่านั้นก็เลยต้องต่อสู้กันแล้วทำไมเควะถึงคิดว่าตัวเองจะช่วยได้เหตุผลก็อาจจะเป็นเควะน่าจะโดนเคเคระบอกมาว่าซึมุริมีพลังของเทพีแห่งการสรรสร้างอยู่การจะคืนชีพเหล่าผู้คนต้องใช้พลังของเธอเท่านั้นก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไทคูนจะได้มาสู้กับกีสกันด้วยแต่ผมคิดว่าเควะคงจะไม่ได้อยู่ข้างเคเคระแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะเป็นแนวทำงานเดี่ยวๆกันไปเลยแต่ของจริงจะออกมาเป็นยังไงก็ต้องมารอติดตามดูกันทางด้านมิจินากะผมว่าหลายคนก็อาจจะยิ่งชอบเขามากขึ้นไปอีกเพราะหลังจากที่เขาได้รู้ตัวว่าจามาโตะที่ตัวเองเพิ่งได้จัดการไปนั้นตัวจริงก็คือซาระและเมื่อเควะถามว่าเขาเป็นคนทำใช่ไหมมิจินากะก็ยอมรับแต่โดยดีแล้วก็ให้เควะเข้าไปต่อยแบบไม่ตอบโต้ผมว่าก็เป็นการปลอบใจเควะแบบแมนๆกันดีนะครับซึ่งตัวมิจินากะเองก็คงพูดได้ว่ารู้สึกเสียใจกับการกระทำครั้งนี้เพราะที่เขากลับมาเป็นไรเดอร์ก็เพื่อต้องการปกป้องผู้คนแต่กลายเป็นว่าการจะปกป้องผู้คนก็ต้องจัดการผู้คนบางส่วนไปเช่นกันซึ่งนี่ก็น่าจะขัดกับแนวทางของมิจินากะอย่างชัดเจนก็เรียกว่าเป็นแผนที่จะทำให้มิจินากะสิ้นหวังกันสุดๆจริงๆในตอนนี้เองก็มีการพูดถึงพลังของเทพจามะที่ไม่ได้ติดตัวมาด้วยซึ่งมิจินากะก็บอกว่าเขาไม่ต้องการใช้มันอีกแล้วเอาจริงๆผมว่าก็เป็นการ nerf บัฟฟากันไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไทคูนจะไม่เด่นกันนะครับซึ่งก็ไม่ต้องเป็นห่วงกันเพราะจากข่าวลือบัฟฟาก็จะมีร่างใหม่กันอย่างแน่นอนทางด้านพระเอกของเราในตอนนี้ก็ไม่มีอะไรกันมากแต่ก็ยังโชว์ความเทพกันต่อเนื่องโดยร่างฟอร์มกีสไนซึ่งฉากต่อสู้ของกีสไนในตอนนี้ก็ได้มีเพลงประกอบที่มีชื่อว่าเนไกที่ร้องโดยคุณยูกะเทราสกิผู้ให้เสียงภาคมิซึเมะกันอีกด้วยสำหรับเนองพ่อของเธอโคเซก็โดนควบคุมตัวไปสืบสวนกันอยู่ที่บ้านของเธอก็เหลือเพียงแต่แม่เท่านั้นซึ่งตอนแรกที่เธอคุยกับแม่ผมก็นึกว่าหรือปมของเนองกำลังจะเริ่มคลี่คลายกันแล้วเพราะแม่ก็มีพูดขอโทษเนองเรื่องการที่พ่อของเธอสร้างเธอขึ้นมาเป็นตัวแทนของอาคาริแล้วก็ยังมีบอกกันด้วยว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาความรักที่แม่มีให้กับเนองนั้นก็เป็นของจริงแต่แทนที่แม่จะเข้าหาลูกดีๆกลับไปเข้าหาแบบเกลียวกราดซะงั้นเป็นใครก็คงต้องตกใจกันบ้างละจากภาพของตอนหน้าเราก็จะได้เห็นว่าเนองก็จะไปหาโคเซกันอีกด้วยแต่ยังไงผมก็คิดว่ากว่าเรื่องราวของเธอจะคลี่คลายพร้อมกับได้บัคเคิลชิ้นใหม่ก็คงจะเป็นคนสุดท้ายต่อจากมิจินากะนะครับซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะกินเวลาสักประมาณ สามถึงสี่ ตอนจากนี้เลยทีเดียว มาทางฝั่งตัวร้ายกันบ้าง กับตัวแสบคนแรกไดจิกับแผนการที่จะทำให้มนุษย์กลายเป็นจามาโตะนอกจากเขาจะเพาะพันธุ์จามาโตะแล้วเขาก็ยังกินจามาโตะลงไปอีกด้วยเรียกว่าดูโหดแตกต่างจากอาคิเมเดลไปอีกแบบเลยนะครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเขาเป็นร่างโคลนจากคอไอดีหรือเปล่าสรุปก็คือไม่ใช่นะครับคือตัวไดจิเองเลยนี่แหละร่างจามาโตะของไดจิก็จะมีชื่อว่ามาเลล่าจามาโตะหรือไทรโลไบจามาโตะเพื่อการเป็นเทพจามะของโลกใหม่นี้ไดจิได้เปลี่ยนร่างกายของตัวเองโดยการใช้ข้อมูลค้นคว้าที่หลงเหลืออยู่ของอาคิเมเดลด้วยการผสมผสานข้อมูลพันธุกรรมของจามาโตะสายพันธุ์ดึกดำบรรพ์ทำให้เขาได้รับความสามารถในการสลายสสารอนินทรีย์ทั้งหมดให้กลายเป็นอนุภาคละเอียดและเปลี่ยนให้เป็นทรายและมันก็ยังทำให้เขาสามารถเคลื่อนไหวผ่านทรายได้อย่างเป็นอิสระทางเว็บ Official ก็ได้บอกกันว่าสีของจามาโตะตัวนี้ก็อ้างอิงมาจากปีศาจที่มีชื่อว่าซันบรอนโซซึ่งก็เป็นปีศาจจาก KAMEN RIDER ที่มีรูปแบบของไทรโลไบต์ตัวแรกและอีกสองแสบผู้ที่อยู่เบื้องหลังแผนการทั้งหมดกับเคเคระและเบโรบะตอนนี้ก็เรียกว่าแผนการของทั้งคู่ก็เริ่มใกล้ความจริงเข้าไปอีกขั้นกับการทำให้เควะต้องกลายเป็นนักรบแห่งความโกรธและมิจินากะกลายเป็นนักรบแห่งความสิ้นหวังซึ่งในฉากสุดท้ายที่ทั้งสองตัวละครตั้งหัวเราะชอบใจแล้วก็ปรบมือก็คงทำให้หลายคนรู้สึกหมั่นไส้และอยากให้ไทคูนกับบัฟฟามาเช็คบิลทั้งคู่กันอย่างแน่นอนแต่ว่าเรื่องก็ได้ปูกันมาแล้วว่าการที่จะจัดการพวกเขาก็ต้องมีแต่ต้องทำให้ทั้งคู่สมความปรารถนาเท่านั้นนั่นก็คือเคเคระได้ยินเสียงหัวเราะในอุดมคติและเบโรบะได้เห็นความสิ้นหวังในอุดมคติก็เรียกว่าถึงแม้จะต้องตายแต่พวกเขาก็จะได้สมหวังกันอยู่ดีผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีนะครับแต่เอาเป็นว่านานๆทีจะได้เจอการปูบทตัวละครกันแบบนี้ในตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้ไอเทมใหม่ที่เรียกว่า Black Card มาจากจิตโตะซึ่งก็บอกกันว่าการ์ดสองใบนี้จะทำให้ได้พลังระดับพรีเมียมกันเลยในส่วนของชื่อจากข่าวลือก็บอกกันว่าการ์ดสองใบนี้ก็คือ King และ Queen ลวดลายก็สื่อถึงความเป็นจามาโตะอย่างชัดเจนทีนี้ก็อาจจะมีคนกำลังสงสัยว่าแล้วการ์ดสองใบนี้จะเอาไปใช้กับอะไร Laser Red Riser ก็เสียงหมดแล้วซึ่งจากข่าวลือก็บอกกันว่าจะมีการออก Laser Red Riser ในรูปแบบ Memorial Edition ที่จะมีการ์ดครบทั้งสี่ใบแล้วก็จะมีสองใบนี้เพิ่มเติมกันมาด้วยสำหรับฝั่งทีมบริหารที่แม้ตอนนี้จะออกมาน้อยแต่จิตโตะก็ดูมีบรรยากาศที่ดูแตกต่างจาก game master คนอื่นๆส่วนซามาสก็กลายเป็นโปรดิวเซอร์คนใหม่กันไปแล้วถัดมากับเรื่องราวของตอนพิเศษที่มาพร้อมกับแผ่น Blu-ray ของ KAMEN RIDER GEATS ชุดที่สอง เดเซอร์กรังปี Bonus Stage เกมตอบคำถามที่ดูเหมือนว่าจะเป็นปกติในรายการวาไรตี้เอส เควะ เนอง มิจินากะ และซึมุริที่ได้จบการแข่งขันในรอบแรกของเดเซอร์กลางปี Bonus Stage การแข่งขันโบลิ่งที่ดูเหมือนจะได้เห็นในรายการวาไรตี้โชว์และ navigator ที่มีชื่อว่าซารามิที่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้เธอมีใบหน้าเหมือนกับซาระพี่สาวของเควะได้ถูกเรียกตัวมายังรอบที่สองใครที่สามารถเป็นผู้ชนะของสอง bonus stage ก็จะได้สิทธิ์ในการทำให้ความปรารถนาที่สองเป็นจริงได้และรอบที่สองของเดเซกรังปี bonus stage ก็คือเกมตอบคำถามที่ดูเหมือนว่าจะเป็นปกติในรายการวาไรตี้ความกดดันของเกมตอบคำถามที่เราได้เห็นกันบ่อยๆในวาไรตี้โชว์เช่นคำถามท่าทางและอื่นๆจีนเคเคระคิวเบโรบะและราชาแห่งการตอบคำถามไดจิคือเหล่า supporter ที่แข็งแกร่งที่จะมาเข้าร่วมในรอบที่สองนี้ผู้เล่นทั้งห้าคนจะถูกจับคู่กับ supporter ที่ตัวเองชื่นชอบเพื่อตอบคำถามใครจะเป็นคนที่เป็นผู้ชนะเดเซอร์กรังปี bonus stage นี้และในฐานะผู้ชนะเขาก็จะได้ความปรารถนาที่สองและได้เป็นตัวเอกของหนังสั้นแบบ original ในตอนต่อไปเควะที่ได้สูญเสียซาระผู้ที่เป็นครอบครัวเพียงคนเดียวของเขาจากแผนของไดจิได้ตกอยู่ในความสิ้นหวังและสูญเสียจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ไปเอสที่เป็นห่วงเควะยังคงต้องรับมือกับเหล่าผู้คนที่ไม่สามารถกลับไปเป็นมนุษย์ได้อีกเคเคระที่เป็น supporter ของไทคูนได้เข้าหาเควะที่สิ้นหวังและบอกเขาว่ามันยังคงมีหนทางที่จะทำให้โลกในอุดมคติเป็นจริงได้อยู่เควะผลักไสเคเคระด้วยความโกรธแต่ทว่าขณะเดียวกันจิตโตะได้วางแผนที่จะทำให้ซึมุริกลายเป็นเทพีแห่งการสรรสร้างคนที่สองทีมบริหารพยายามจะแย่งชิงซึมุริและเอสก็ได้ปกป้องเธอไทคูนได้ปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางการต่อสู้อันดุเดือดเขาได้สวมชุดเกราะสีดำภายใต้ก้นบึ้งแห่งความสิ้นหวังเขากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ในตอนปฐมกาลสามโชกุนสีดำทมิฬเนื่องจากในตอนนี้เปิดตัวกันมาแบบน้ำจิ้มดังนั้นไฮไลท์ของตอนหน้าก็ยังคงอยู่ที่การเปิดตัวร่างฟอร์มใหม่ของไทคูนกันแบบเต็มๆที่เราก็จะได้เห็นเขาใช้อาวุธรูปแบบคาตานะกันอีกด้วยในส่วนของภาคหนังโรงกับการเปิดตัว visual และชื่อภาคที่คราวนี้จะใช้ชื่อตอนว่าเอสทั้งสี่คนและจิงจอกสีดำก็ดูน่าสนใจเลยทีเดียวซึ่งนอกจากนี้ก็ยังได้มีการเปิดเผยชื่อของกีสสีดำกันมาด้วยนั่นก็คือ KAMEN RIDER Cross Geats ซึ่งหนังโรงตอนนี้ก็ยังคงเขียนบทโดยคุณยูยะทาคาชิเช่นเดิมก็ทำให้คาดหวังความต่อเนื่องกันเลยนะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างและในส่วนของ Spin-off KAMEN Rider Outsiders ในตอนที่สามกับการเปิดตัว KAMEN Rider Zen ผมก็ได้ทำการพูดคุยแยกเอาไว้แล้วถ้าใครสนใจก็ลองไปรับชมกันดูได้และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก KAMEN RIDER GEATS ในตอนที่สี่สิบนี้แล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่างฟอร์มใหม่ของไทคูนที่ได้เห็นกันเต็มๆแล้วถูกใจกันบ้างหรือเปล่าและสาระจะได้กลับมาในเร็วๆนี้กันไหม หรือว่าจะต้องรอจบเรื่องกันเลย ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ